สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ พบกับอาจารย์อีกแล้วนะครับกับช่อง พญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับเป็นยังไงกันบ้างครับฮานอยเมื่อวานนี้นะที่อาจารย์คำนวณนะเมื่อวานนี้อย่างที่อาจารย์คำนวณไปก็มันมาเด่นทั้งสองอะฮะอย่างที่อาจารย์บอกไปก็คือมันมาทั้งเด่น5เด่น4เลยเมื่อวานนี้ แต่ตัวที่เด่นก็ อาจารย์ก็ตัดออกไปก็ตัดดีว่าโชคช่วยเมื่อวานนี้ตัดเข้านะตัดเข้าก็คือตัดฮานอยพิเศษ5ให้เป็นรูด5แล้วก็ตัดฮานอยปกติให้เป็นรูด4อย่างเงี้ยก็มีโชคกันนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ <coughs> มันก็ออกนะมันก็ออกตามที่ตัวตัดออกไปเลยก็มีโชคกันนะครับก็มีโชคกันเยอะอยู่นะครับเมื่อวานนี้นะครับลอง <coughs> เอาตามแนวทางอาจารย์ดูนะครับเป็นแนวทางดูนะครับพิจารณาดีๆนะครับแต่ถ้าเราเอาเลขที่เราชอบบ้างอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับนะแต่ลองเอาตัวที่อาจารย์คำนวณดูมันก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าตามที่ลองคำนวณมานี้มันก็เข้าติดติดกันมาหลายวันแล้วนะครับ นะก็ลองเอาเป็นแนวทางแต่ก็ ลองเอาโชคของตัวเองด้วยนะครับลองเอาโชคของตัวเองด้วย วันนี้อาจารย์ก็มา ลองคำนวณตัวสูตรให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าอาจารย์ก็บอกแล้วว่ามันเป็นแนวทางก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าหรือมันจะถูกหรือไม่ถูกอะไรยังไงนะครับเนาะอันนี้ก็เราก็ต้อง ใช้สตินะในการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือเสี่ยงทายนะครับเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกหรือจะถูกหรือไม่ถูกยังไงนะครับ แนวทางนะครับก็วันนี้วันจันทร์ นะว่าจะมีเลขเด่นอะไรมาบ้างในวันจันทร์นี้นะครับนะเพราะว่าตัวเด่นตัวอะไรต่างๆมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนได้นะแต่อาจารย์ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับพยายามคำนวณตัวโชคลาภให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้โชคได้ลาภแล้วก็เอาเป็นแนวทางให้มีโชคลาภกันนะครับ <coughs> ตัวที่จะเห็นเด่นชัดในวันนี้ ตัวที่จะเห็นเด่นชัดในวันนี้ก็มีไม่มากตัวนะครับแต่ถ้าคำนวณลองคำนวณส่วนมันก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครมีทุนน้อยยิ่งถ้ามีทุนน้อยยิ่งมีทรัพย์น้อยนี่ยิ่งต้องรูดนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์รูดมันมีเปอร์เซ็นต์ถูกมากเหมือนกันแต่ถ้ามันเข้าอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยอาจารย์เน้นรูด5อย่างเงี้ยมันก็เข้า51ใช่ไหมนะเน้นรูด4มันก็เข้า46อย่างเงี้ยครับนะเพราะฉะนั้นมันมีเปอร์เซ็นต์ถูกนะมันมีเปอร์เซ็นต์ถูกมากกว่ากันหรือว่าบางทีมันอาจจะได้2เด้งเลยอย่างเงี้ยครับนะถูกทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับเนาะแต่ก็พยายามคำนวณนะครับเนาะเดี๋ยวแยกวันนี้มีลาวด้วยนะวันนี้มีลาวด้วยเดี๋ยวอาจารย์ลองคำนวณลาวให้ด้วยนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่าวันนี้อาจารย์ก็จะเน้นคำนวณ2ฮานอยเหมือนเดิมนะครับก็คือฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ ก็คือฮานอยปกติก็คือฮานอยเวียดนามครับมันจะมีเขียนว่าฮานอยพิเศษกับฮานอยเวียดนาม นะครับแล้วก็ มีฮานอย VIP อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเอาไปเล่นต่อนะครับแต่อาจารย์พยายามคำนวณสูตร2ฮานอยก็คือฮานอยปกติกับฮานอยพิเศษนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวลองคำนวณลาวให้ด้วยนะครับว่าลาวจะเด่นอะไรยังไงนะครับนะแต่ก่อนอื่นก็วันนี้ก่อนที่จะนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ที่มีโชคลาภแล้วก็นะได้ร่วมปัจจัยมาร่วมสร้างเทวสถานกับอาจารย์นะครับวันนี้ก็มีเมื่อวานนี้ก็มีคนนะ ใจบุญว่าได้โชคกับอาจารย์ก็เลยนะโอนปัจจัยมาให้ร่วมทำบุญนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยก็อาจารย์ก็จะเอารวบรวมไว้ซื้อหินปูนทรายไว้สำหรับสร้างนะถ้ำนาคานะครับอาจารย์กำลังจะขึ้นสร้างถ้ำพญานาคนะครับร่วมกับ บุคคลที่มาร่วมสร้างบุญนะครับก็จะเอาไว้ซื้อหินซื้อปูนทรายนะครับสำหรับที่จะเอามาไว้สร้างถ้ำปู่เจ้านาคาให้กับ พญานาคราชสำหรับให้ผู้คนได้มาไหว้สักการะเป็นที่ ยึดเหนี่ยวกำลังจิตกำลังใจนะครับอาจารย์ก็จะสร้างเป็นถ้ำก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับนะแต่มันก็ใช้งบประมาณเป็นหลักแสน เพราะฉะนั้นก็ ต้องรวบรวมไปเพราะฉะนั้นก็ต้องขอกำลังใจจากทุกคนนะครับให้อาจารย์คำนวณเลขให้เข้าทุกวันนะให้เข้าทุกวันเพื่อที่ จะได้ สร้างถ้ำให้สำเร็จนะครับสร้างถ้ำปู่นาคาให้สำเร็จนะทุกคนก็อธิษฐานจิตร่วมกันนะครับจะได้มีโชคลาภร่วมกันนะครับเนาะแต่บางคนก็ดูไปก็ ไม่จำเป็นต้องมาสร้างบุญกับอาจารย์นะครับอาจจะเอาไป ใส่บาตรอาจจะเอาไปทำบุญให้บิดามารดาหรือ ให้เงินบิดามารดาหรือเอาไปใส่บุญตักบาตรเอาไปทำบุญที่อื่นก็ได้นะครับเป็นการต่อบุญนะเพราะว่า โชคลาภที่อาจารย์คำนวณมานี้ก็เป็นโชคลาภของเทพเทวดานะเดี๋ยวเรามาคำนวณตัวเลข <coughs> ที่จะเห็นเด่นชัดในวันนี้ เลขที่จะคำนวณตัวสูตรที่จะเด่นชัดในวันนี้มีไม่มากนะครับมีไม่มากเดี๋ยวเราลองคำนวณตัวเลขออกมาให้เห็นเด่นชัดกันก่อนตัวเลขเด่นในวันนี้มีอยู่ทั้งหมดนะเอาตัวเลขเด่นประจำวันก่อนเลขเด่นประจำวันสำหรับวันจันทร์แต่ไม่กล้าการันตีว่ามันจะมาฮานอยพิเศษหรือฮานอยเวียดนาม แต่ถ้าจะให้การันตีออกมาเลยก็คือฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษกับฮานอยเวียดนามนะตัวเด่นในวันนี้มาเด่นอะไรนะครับวันนี้มีเด่น วันนี้เด่น1เด่น7 เด่น3นะครับวันนี้มีเด่น1เด่น7เด่น3นะครับตัวเด่นนะครับตัวเด่นมีเด่น1เด่น7เด่น3ตัวเด่นที่เด่นสุดนะถ้าเอาเป็นเด่นฮานอยพิเศษก่อนฮานอยพิเศษเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันเด่น1แต่7ก็มาแรงเหมือนกันนะมี7มี3เนี่ย3ตัวนี้มันมาเด่นเท่ากันเลยนะครับวันนี้นะอาจารย์ก็เลยคำนวณไม่ถูกว่า ตัวไหนที่มันจะมาเด่นและมันจะให้ลูดได้อย่างเงี้ยครับนะแต่ถ้าจะลูดก็มีอยู่2ลูดก็คือลูด1กับลูด3ถ้าเป็นฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษเนี่ยลูด1กับลูด3ตัวไหนจะมาเด่นมาก อาจารย์คิดว่าถ้าเอาความรู้สึกอาจารย์ชอบรูด3แต่ถ้าเอาตัวศาสตร์ตัวคำนวณที่ตามศาสตร์คำนวณของเทพเทวดาก็รูด1เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าเอาก็ เอาถ้าเอาตามใครชอบตามความรู้สึกอาจารย์ก็เอารูด3ถ้าใคร ตามที่สถิติมันเข้าก็เอารูด1นะครับรูด1ก็ รูด1ก็10ถึง19นะครับไปกับ38ประตูนะครับเนาะก็แล้วแต่ถ้าใครจะรูดถ้า10 บาทก็380ถ้า20ก็760อย่างเงี้ยครับก็มีกำไรนะครับก็มีกำไรก็ลองเอาไปเป็นตัวแนวทางเสี่ยงทายดูนะครับถ้าเป็นตัวรูดนะครับแต่ถ้าเป็นฮานอยปกติรูด7นะครับฮานอยปกติเป็นรูด7นะรูด7นะครับเอาเด่นนะครับเด่นในวันนี้เอาเด่นตัวรวมเด่นตัวรวมเนี่ยคิดว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้าอยู่ในทั้ง2ฮานอยอย่างเช่นฮานอยพิเศษเนี่ยมันเด่น1เด่น3ตัวที่จะมาเลยก็คือมี13นะครับ13 18นะครับ13 18นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ115นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นหลัก3ก็คือ37นะครับ39นะครับแล้วก็32นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่มาเด่นในตัวนี้ก็คือ86นะครับ86อันนี้คือตัวปกติตัวพิเศษนะครับตัวปกติก็จะมา72 71นะครับ นะ75 79นะครับนะก็คือรูด7ไปเลยดีกว่าตัวหลัก7เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์นะครับ7 7ก็รูด7ไปเลย7ก็คือมีถ้าจะให้เด่นเลยก็คือมี79 73อย่างเงี้ยครับ79 73นะครับแล้วก็ ตัวที่มาเด่นมี73 73 74 79นะครับถ้าเป็นหลัก7ที่เด่นนะครับที่เด่นนะครับแต่ถ้าจะเป็นตัวหลักหนึ่งเด่นก็คือมี10มี10นะครับมี10มี 16 18นะครับนะตัวที่เด่นนะแล้วก็ตัวรวมในวันนี้ตัวรวมแยกออกมาเลยสำหรับฮานอยพิเศษฮานอย VIP ตัวเด่นฮานอยพิเศษฮานอยปกติหรือจะเอาไปดึงฮานอย VIP ก็ได้ตัวเด่นมีอยู่5ตัววันนี้ถ้าเด่นหลักหนึ่งมี10มี10นะครับ10นะแล้วก็18นะครับแล้วก็ หลัก3ก็จะเป็น37 74นะครับ86 79นะครับมีอยู่5ตัวนะตัวเด่นตัวนี้คือเด่นรวมนะครับก็เอามาเล่นได้ทั้ง2ฮานอยเด่นรวมแต่ถ้าเด่น3ตัวเด่น3ตัวมีเด่น3ตัวมี เด่น3ตัวจะมี479 479นะครับ661 149นะครับ149นะแล้วก็874นะครับ874อีกตัวหนึ่งที่เด่นในวันนี้นะครับที่เด่นในวันนี้คือนะครับ897นะครับลองหักค่าดวงชะตาเด่นออกมาในวันนี้มี หักค่าเด่นชะตาในวันนี้3ตัวเด่นในวันนี้คือ10 79แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ49นะครับนะ49คิดว่าน่าจะมาฮานอย ปกตินะครับนะอันนี้แต่ถ้าเด่น3ตัวอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น174หรือ174แล้วก็479เนี่ยอันนี้คือตัวเด่นนะครับเนาะแล้วก็ลองเอาไปพิจารณาดูก็ได้นะครับมันเป็นแนวทางอาจารย์ก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นเลขลาว ในวันนี้ เลขลาวในวันนี้มีนะครับเลขลาวในวันนี้มี76มี76หรือ4ตัวเนาะ4ตัวก็คือ4ตัวเราก็หักค่าออกไปคือ76 10หรือ1076อย่างเงี้ยครับมันมี4ตัวนี้ถ้าเป็นเลขลาวนะเลขลาวแต่ถ้าอาจารย์คำนวณออกมาก็จะเป็น76มี76มี10มี79นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมี49เนี่ยเลขลาวมีอยู่4ตัวนะครับเลขลาวมีอยู่4ตัวนะก็ลองเอาไปพิจารณามี10มี79มี76นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวที่ตัวคำนวณเลขลาวก็คือ49อีกตัวหนึ่งมี4ตัวนะครับก็ลองไปคำนวณนี้เป็นเลขลาวนะครับแต่ถ้าเป็นเลขไทยไม่ใช่เลขไทยสิเป็นเลข เวียดนามนะเลขเวียดนามหรือเลขฮานอยก็มี รูดหนึ่งนี่อาจารย์เน้นไปที่ฮานอย พิเศษรูด7เน้นฮานอยปกติ นะครับหรือใครตามชอบอะไรก็ได้นะครับแต่ที่อาจารย์คำนวณออกมามันก็มีประมาณนี้ถ้าเป็นเด่นหลัก7ในวันนี้ก็คือ79นะครับ79 74 73อันนี้คือตัวเด่น ถ้าเป็นหลัก1ก็คือ10นะครับ10 18นะครับแล้วก็16นะครับอันนี้เป็นตัวเด่นหลัก6หลัก1นะครับถ้าเป็นหลักรวมในวันนี้หลักรวมในวันนี้ที่อาจารย์บอกไปแล้วล่ะครับมีอยู่5ตัวก็ลองเอาไปพิจารณาแล้วก็ลองเสี่ยงทายดูนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคลาภร่ำรวยร่ำรวยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีโชคลาภดวงดีตลอดวันครับ